ทุกคนจ๋าไออบปลาแซลมอน แต่ว่า พอเวลามันแบบว่ากริ้งแล้วเนี่ยไอก็บอกพี่ขุนว่าปลาสุกแล้วให้เอาปลาออกนางก็ไม่เอาออก ไอคิดว่าปลามันจะแห้งเกินไปนะ วันนี้นะคะเรามีปลาแซลมอนนะคะ มันฝรั่งต้มค่ะ กำลังร้อนๆอยู่เลย เสิร์ฟแบบทั้งหม้อเลยนะคะ พี่ขุนนั้นก็เช่นเคยนะคะ นางก็จะกินสลัดของนางก่อน
อืม
มาค่ะทุกคนทานปลาแซลมอนกัน ไอมีซอสสำเร็จรูปนะคะโรดไอแลนด์นะคะ จะบอกว่าวันนี้เราฉลองครบรอบแต่งงานพิธีไทยนะคะ สิบเอ็ดปี <laughs> ก็เลยทำอะไรพิเศษพิเศษกินตอนเที่ยงนะคะทุกคน อันนั้นพี่ขุนเขาจัดจานเองนะทุกคนทุกอย่างใหญ่เวอร์ <laughs> มันฝรั่งลูกใหญ่ๆ แล้วก็ปลาแซลมอนชิ้นเบ้อเร่อเลยค่ะ อร่อยไหมคะพี่ขุน
อร่อย Mycket gott.
Fisken var det vad heter den um, smaklig
Ja, jag tycker det.
kryddigt krydd väl kryddad kan man säga.
Ja, väl, välkryddat.
Ja, välkryddad.
Absolut.
Ngam.
Mycket gott. Du är duktig du.
Vi har ingen skål. Drick, drick skål, skål.
Nej.
คืออยากจะบอกทุกคนนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะวันครบรอบแต่งงานพิธีไทยคือวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน แล้วคราวนี้วันที่ ยี่สิบหก เนี่ยเป็นวันที่ไอบินกลับ ประเทศไทยนะคะ แล้ว เราก็เลยทำการฉลองเล็กๆวันนี้นะคะ แต่มันก็ไม่ใช่เป็นการฉลองเพราะว่าทุกคนดูสิว่าไออ่ะอยู่ในครัวนะคะ ไปไปช้อปปิ้งจ่ายตลาดนะคะ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ที่อีก้ามักซี่เนาะ นะคะแล้วก็กลับมา ทำปลาแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอนซื้อมา เอ่อครึ่งตัวนะคะ พอดีเขามีแบบ มีราคาพิเศษนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า โครนต่อกิโลกรัมนะ ไอก็เลยซื้อเพราะราคาดีปกติแล้วช่วงนี้จะอยู่ราคาประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย โครนเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตอนเย็นเราก็จะมีปิ้งย่างนะคะ ทุกคน ปิ้งย่างไอก็เดี๋ยวจะเตรียมหมักไก่นะคะ วันนี้เราจะย่างไก่ค่ะทุกคน ไม่ ไม่ ไม่อยากกินเนื้อนะคะ ชิมฝีมือการหมักปลา อืม อร่อยนะพี่ขุนนะ
Mm.
แบบได้ความ ได้ความ ความเค็มแบบพอดี มันฝรั่ง เป็นมันฝรั่งที่เขา ขุดใหม่ๆ มันจะ มีความอร่อยอะทุกคน อืม
Inga ben heller.
Jag tror det är filé.
Mm.
อร่อย โอเคทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตทานต่อ ฝีมือไอสุดยอด <laughs> Älskling, får jag fråga dig? Kommer du att ångra sig att, att gifta med mig?
Nej, aldrig.
เขาบอกว่าเขาจะไม่มีวันเปลี่ยนใจที่แต่งงานกับไอ เย้
Du då? Du då?
Nej, jag tjatar, men jag älskar dig. Jag vet, jag kommer inte ångra mig heller.
Åh, det var skönt att höra. Det var skönt. Då kan jag sova gott i natt.
ถ้าเมียบอกไม่รัก ถ้าเมียบอกว่าฉันจะเปลี่ยนใจ ถ้าฉันเปลี่ยนใจได้ ฉันจะเปลี่ยนใจที่จะแต่งงานกับเธอนางจะนอนไม่หลับ <laughs> โอเคทุกคน
Annars kanske du stannar i Thailand.
อ๋อ โอเค
Nej.
ได้ได้ <laughs> ทุกคนดู ไออะมีความอยากกินหลายสิ่งหลายอย่าง ไอนึ่งข้าวเหนียวตอนนี้เพราะว่าเมื่อวานนะไอทำแหนม แหนมกระดูกหมูอ่อนนะคะ แล้วไอคาดว่าเย็นเนี้ยมันจะเปรี้ยวพอดีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูช่วงเย็นนะคะ ว่าไอจะกินอะไร ฮัลโหล ฮัลโหลกลิ้งกลิ้ง
Hallå?
โอ้ยดูซิว่าวันนี้มันจะเป็นยังไง ตอนนี้เราจะกิน
Nu är det som... Det är varmt som i Thailand här.
<laughs> เราจะกินไอติมกับผลไม้นะคะทุกคน อันนี้ไอออกมาจากช่องฟรีซนะคะ ไอแอบใส่น้ำตาลไปนิดนึง ตัวนั้นเป็นสตรอเบอรี่สดที่ไอทำเมื่อเช้านะ เต็มนี่เลย อืม
Har du sockrat?
Lite grann.
Jaså?
En tesked, för det, de som kommer från frysen, det brukar vara jätte, jätte sur.
Jaså?
Det är därför jag måste ha lite socker. Mm.
Lite fort här.
Den här?
Här är glassen.
อ๋อ อากาศข้างนอกมันร้อน ไอติมมันก็ละลายเร็ว Vad är klockan nu?
Mm. Fyra.
ตอนนี้สี่โมงเย็นนะคะ ไอ้ง่วงนอน ง่วงนอนแล้วก็ ปวดต้นคอพี่ขุนแกก็เลยเอายาหม่องไพรอ่ะ นวดให้นะคะ ก็เลยได้ไอเดียว่า เดี๋ยวตอนตอนกลับไทยอ่ะจะซื้อยาหม่องไพรมาขาย <laughs> พี่ขุนพี่ขุนออกไอเดีย อร่อยมาก
Mm.
ด้วยแป๊ะ
Ja, vi kan ta sen. Jag ska ta fram mer glass.
ใส่บลูเบอร์รี่แล้วยิ่งอร่อย อืม Skål. Skål.
Så.
Tio år till sa du.
Man måste kolla så. Det är minst då.
อืม
Mm.
คนทำเยอะ
Jag ska ta med glass.
ตอนนี้ไอติมละลายนะคะ ละลายแบบ แป๊บเดียวเองอะ่ะ เพิ่งตักออกมาจากช่องฟรีซนะคะ คืออากาศข้างนอกมันมันอ้าวนะ วันนี้อ้าวมากเลย อืม พี่ขุนกำลังไปเอาไอติมเพิ่ม
Ska vi se, blåbär. Okej.
มันก็จะมี ความเปรี้ยวเนาะ เพราะมันเป็นบลูเบอร์รี่ป่า
Har vi mycket blåbär i frysen?
อืม
Har vi det?
Två liter tror jag.
Då kan jag göra smoothies.
Ja, jag tänkte göra smoothie.
Mm.
Smoothie. I morse, men det är för lite bråttom.
Ja.
ไอเดินทางพรุ่งนี้ ก็เลยพยายามที่จะไม่กินของหวาน เพราะว่ากลัวตัวเองจะไม่สบาย แต่ก็อยากกินอดใจไม่ไหว ส่วนพี่ขุนน่ะเริ่มแพ้เอ่อฝุ่นละอองแล้วก็เกสรดอกไม้เยอะค่ะตอนนี้ ว่าอากาศมันเริ่มแบบร้อนแล้วก็แห้งใช่ไหมทุกคน พวกละอองเกสรต่างๆเนี่ยนะคะมันก็ฟุ้งไง เมื่อวานพอกลับมาจากไปเยี่ยมเยอะเต้พี่ขุนก็เริ่มจามมีน้ำมูก แต่ก็คือไม่แบบไม่ extreme นะคะ คือยังยัง control ได้อยู่ แต่ก็บอกให้กินยาแก้แพ้เขาก็ไม่กิน Du sa du ska klipp, klippa det i Thailand.
Ja, kanske.
Du måste växa hår jättefort.
Mm.
เดี๋ยวเราจะไปต่อมื้อเย็นค่ะ ปิ้งย่าง ไอหมักไก่ไว้แล้ว หมักไก่ไว้ทั้งเนื้อไก่แล้วก็อ่าน่องไก่ หมักไว้โถนึง เดี๋ยวเราไปดูตอนเย็นว่า ปิ้งย่างของเราจะเป็นยังไงนะคะ สวัสดีอีกรอบค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ ประมาณเกือบเกือบจะหกโมงเย็นแล้วค่ะ ไอ้ก็เตรียมพวกไก่ที่จะปิ้งนะคะ ทุกคน แล้วก็กลัวจะเลี่ยนก็เลยจะตำแครอทนะคะตำแครอท แล้วก็ นี่คือไก่ของเราค่ะ มันก็จะมี เนื้อไก่นะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้ใช้เนื้ออกนะคะ เราใช้เนื้อ เขาเรียกว่าเนื้อขาหน้าหรือเปล่า ไอไม่รู้ว่ามันเป็นส่วนไหนนะคะ แต่มันไม่ใช่เนื้ออกนะคะ เพราะว่าไอบอกพี่คุณว่าถ้าเนื้ออกมันจะแข็งแล้วก็แน่นเกินไป แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นขาค่ะ ขานี่มีสามขานะคะ ทุกคน นี่ ไอหมักแบบไทยๆนะคะ หมักไว้ น่าจะสองชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะ น่าจะเข้าเนื้ออยู่ เพราะเนื้อไก่มันมันเข้าเนื้อได้ง่ายนะคะ ก็พี่ขุนกำลังไปก่อไฟค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็ ไอจะทำอะไรดีเนาะอ๋อไอจะหุงข้าวให้พี่ขุน ไอหุงข้าวว่าพี่ขุนไม่อยากกินข้าวเหนียวกับไอ ไอนึ่งข้าวเหนียวไว้ตั้งแต่ช่วงมื้อเที่ยงที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ แต่ว่าพี่ขุนบอกว่าอยากกิน พี่ขุนเขาจะเรียกข้าวสวยว่า อยากกินข้าวธรรมดา <laughs> คือพี่ขุนไม่ชอบกินข้าวเหนียว แกบอกกินแล้วมันมันแน่นๆ แล้วมันเคี้ยวยากนะคะ โอเค ไอก็จะหุงข้าวให้นางเนาะ แต่ไอไม่อยู่บ้านไม่เป็นไรพี่ขุนหุงข้าวกินเป็นนะคะ ทุกคน ถ้าหากมีกับข้าวที่มันต้อง ต้องทานกับข้าวอะไรเงี้ยเขาก็หุงข้าวเป็นนะคะ วันนี้ซื้ออาหารมาเยอะเลยนะคะ ปลาแซลมอน หนึ่งกิโลสี่ขีดนะคะ ครึ่งตัว แล้วก็มีไก่ อีกหนึ่ง น่องไก่หนึ่งแพ็คนะคะ แล้วก็เอ่อ เนื้อไก่อีกหนึ่งแพ็คค่ะ ซึ่งเนื้อไก่มันเยอะมากเลย มันกิโลกว่าๆก็เลย แบ่งมาทำ ประมาณเกินครึ่งไปนิดนึง แล้วก็เหลืออีกประมาณสี่ร้อยห้าสิบกรัมมั้ง เอ่อเอาไว้ให้พี่ขุนแกทำแบบ เป็นเมนู เมนูอาหารอินเดียค่ะ แกชอบอินดิส โอเค หุงข้าว โอเค เดี๋ยวเราไปปิ้งย่างกันเลยค่ะ ก็คลิปวิดีโอนี้ไอจะถ่ายเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ แล้วก็จะอัพขึ้นไปก่อนที่ไอจะกลับไทยนะคะ ก็ก็เลยถ่ายแบบยาวทั้งวันเลยค่ะ เก็บเล็กผสมน้อยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวไอจะ ปรุงน้ำส้มตำไว้ก่อน วันนี้ใส่พริกหนึ่งสองสาม ใส่พริกสี่เม็ดค่ะทุกคน สี่เม็ดก็เผ็ดแล้ว ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวท้องเสีย เรื่องของเรื่องอ่ะเพราะว่าไอกินสตรอเบอรี่เยอะมากทุกคน เมื่อวานไปบ้านแม่ก็กินนะคะ แล้วตัวเองอ่ะ ซื้อมาโลครึ่ง โลโลนิดๆเอโลครึ่งประมาณนี้แหละ คือกินสตรอเบอรี่ยาวทั้งอาทิตย์เลย ทีนี้พอกินแล้วแบบเหมือนเรากินมากเกินโดสเนาะ ไอ้ตำส้มตำไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เพราะว่าไอ้คิดว่าผงชูรสมันมีอยู่แล้วในน้ำปลาร้า แล้วไอ้ก็ ไม่ได้ซื้อผงชูรสเข้าบ้านด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ไม่ได้กินผงชูรสมา เอ้าทุกคนพริกเม็ดที่ห้ามันซ่อนอยู่ โอเคห้าเม็ด พี่ขุนก่อไฟติดหรือยังเนาะหายไปก่อไฟยี่สิบห้านาทีแล้ว ยังไม่เห็นเข้ามาเอาไก่เลยเนี่ย ใส่ ใส่มะนาวนะคะ ไอ้ไม่ได้ ละลาย เอ่อ มะขามเปียก ไอ้ไม่ได้ซื้อมะขามเปียกแบบที่เป็นขวดนะคะ เพราะว่าไอ้ มีความรู้สึกว่ามันอาจจะผสมอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้ก็เลยใช้มะขามเปียกที่เป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็เวลาไอ้จะใช้ไอ้ก็เอาไปต้มค่ะ เอาไปต้ม หรือไม่งั้นก็ต้มน้ำให้เดือดๆแล้วก็เอาเอามะขามลงไปแช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการแบบล้างฆ่าเชื้อโรคได้ระดับหนึ่งนะคะ โอเค ไม่เอาเปรี้ยวมากนะตำส้มตำทีไรก็คือเปรี้ยวทุกที คือมะนาวของอเมริกาใต้เนี่ย มันจะมันจะเปรี้ยวแบบแป๊ดๆอ่ะ เปรี้ยวไม่อร่อยทุกคนจริงๆ เพราะนั่นจะใส่เยอะ โอเค แล้วก็ น้ำปลาร้านะคะ ตอนนี้มีอยู่ขวด มีอยู่แค่ยี่ห้อเดียวนะคะ แม่อีพิมพ์ ไอรู้สึกว่าจะเหลือปลาร้าแม่อีพิมพ์อีกสองขวดที่ยังไม่ได้เปิดนะคะ ใส่ลงไปเลยสามช้อนโต๊ะ นัวแน่นอน คลิปวันนี้อาจจะยาวสักหน่อยก็ กดข้ามได้นะคะ น้ำปลาอีกหนึ่ง หนึ่งช้อนเกือบเกือบหนึ่งช้อน วันนี้ไม่มีมะเขือเทศลูกเล็กเพราะว่าไอจะไม่อยู่บ้านนะคะ เราก็เลยใช้มะเขือเทศลูกใหญ่ที่พี่ขุนเขามีอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้ว ไอไม่อยากซื้อผักซื้ออะไรมาเพิ่มนะคะ เพราะว่า ไอคิดว่าพี่ขุนเขาจะไม่มีเวลาที่จะมาสรรสร้างเมนูอาหารมากมายนะคะ อืม โอ้ย นัวจนจะออกเค็มแล้วจ้ะ เดี๋ยวเอาน้ำเปล่ามาผสม ตัวนี้เป็นน้ำที่ไอต้มไว้นะคะ มันไม่ได้ร้อนนะ ต้มไว้นานแล้ว ใส่ลงไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ สูตรของไอเอง <laughs> ใส่น้ำผสม เวลาที่มันออกเค็มมากเกินไป พอแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาเส้นใส่ทีหลัง รอให้พี่ขุนเอาไก่ไปย่างก่อน พี่ขุนบอกว่านั่งข้างนอกไม่ไหวแน่ เพราะว่าแกเป็นภูมิแพ้ค่ะทุกคน แพ้พวกเกสรที่มันล่องลอยอยู่ในอากาศ ตอนนี้เอาลงย่างแล้ว มาลุ้นพี่ขุนย่าง ตึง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 นั่ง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  โอ้โห Jag tror att man, man får uppนะ Om du stänger det kommer äh, bränna som förra gången. เขาก็จะทำแบบระมัดระวังมาก ตึง
Han ser orolig ut. Han är rädd att misslyckas.
Jag, jag saknar, saknar Frank. <laughs>
Tror du han är bra på detta?
Och han är bra på, han är bra på, för allt.
Ja, det är han nog.
Alla maträtter.
Och han skulle vara proffs här.
Ja, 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 ja. Han har jobbat i som kock tio år, över, över tio år. Ja, heja på dig.
Var det svårt?
มาเด้อจ้ะทุกคนกินข้าวจ้ะ ตำแครอท แล้วแล้ว ไก่ย่างที่ไม่ไหม้ของพี่ขุน <laughs> น่าสงสารพี่ขุนมากเลย แต่ว่ามันมีส่วนที่เป็นเนื้ออยู่ด้านล่างนะทุกคน ตัวนี้คือไหม้แล้วก็ ข้างในยังไม่สุกนะคะ แต่ตอนนี้คือรอให้ไฟมันแบบอ่อนลงก่อนเดี๋ยวเอาไปย่างอีกนะคะ ก็คาดว่าหนังเหนิงอะไรกินไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> แต่ตอนนี้พี่ขุนหิวแล้ว นำไปก่อนเช่นเดิมนะคะ อร่อยไหมคะพี่ขุน
อร่อย
โอเค สมองริโมนทิส
Tack.
<laughs> ก็คลิปนี้ไอ้ก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไอจะรีบทานข้าวนะคะ แล้วก็รีบเก็บ ครัวแล้วพี่ขุนก็จะเอาไก่ไปย่างแล้วไอ้ก็เอ่อจะจัดการแพ็คของ เอ่อรอบสุดท้ายนะคะทุกคน ก็คืนนี้ก็ยังไม่อยากจะนอนดึกนะคะ ไอจะต้องนอนให้เต็มอิ่ม คืนนี้ว่าจะ กินยาแก้เมารถ แล้วก็จะหลับให้ยาวๆนะคะ โอเค หืม ไอเอาพุงปลาแซลมอนมากิน ที่ไออบตอนเที่ยงอะ ตรงตรงที่เป็นพุงปลามันๆนะพี่ขุนเขาไม่กินไง ไก่ย่าง เดี๋ยวจะแกะเอาส่วนที่ดำๆออก แต่รสชาติ รสชาติอร่อยค่ะ เพราะว่าเราหมักนานมาก ไก่อร่อยอยู่เนาะพี่ขุนเนาะ
อร่อยไก่
อร่อย อืม อื
Jag ska öva mer på kyckling.
ม
Jag ska bli proffs.
Det är svårt att grilla kyckling. แซ่บหลายไปแล้วเด้อจ้ะ พี่ขุนบ๊ายบายหน่อยแล้ว
Bye bye. ขอบคุณครับ